ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นรวมทีมผู้หญิงสาวน้อยน่ารักของเราทั้งทีมเลยนะครับคลิปนี้แม้กระทั่งโค้ชก็เป็นผู้หญิงด้วยจะสนุกกันแค่ไหนในคลิปนี้นะครับผมมีใครกันบ้างเอ่ยนี่ก็คือแบบรวมตั้งแต่ภาคแรกยันภาคโอไลออนเลยนะในทีมตัวจริงตอนนี้ในภาคโอไลออนก็น่าจะมีคร่าวๆอยู่ที่ประมาณห้าคนนะตัวนี้ก็น่าจะเคยอยู่ภาคแรกอยู่มั้งแล้วก็ตัวนี้ก็ภาคแรกเลยตัวนี้ก็ภาคปะทะโอเกอร์โอโนสโตนโคโนสโตนตันบอลเซนกิอันนี้ก็น่าจะภาคแรกอันนี้ก็น่าจะโอไลออนโอไลออนโอไลออนโคโนสโตนจะว่าไปไม่มีโกเลยเหรอวะเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะอยู่ภาคโกแหละแต่ว่ามันเป็น The Movie ไง ใช่ไหมอ๋อลืมไปภาคโกมันไม่มีนักเตะผู้หญิงนี่หว่าใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะตามนี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับทีมหญิงแกร่งของเรามาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ มาครับผมท่านผู้ชมพี่ออฟ เสื้อก็สีชมพูบ้องแบวไหมล่ะ สาวแกร่งของเรา ดูกับเซอุสึ ดูท่าซะก่อนดูท่าซะก่อนไง เอา วิ่งแซงไปดี อ่ะตัวนี้เต็มเอาคนละตัว หมุนหมุน ยิง นี่ร่างอวตารด้วย แต่ตัวตัวนี้โหดอยู่นะ เรียบร้อยครับ โหดแค่ไหนก็สู้ร่างอวตารไม่ได้หรอก
よし、決まったな。
อย่านะ เอาแล้วบิริกะ งั้นโดนแน่ แต่ไม่เป็นไรโนริกะก็โหดนะ เออว่ะลืมเลย แล้วมีตัวยิงโหดแค่ตัวเดียวด้วยในทีมน่าจะปล่อยให้ยิงไปเมื่อกี้ อ้าวขอบคุณ อู้ กังหันสกัดกั้น ไม่รู้ใช่เปล่านะ มาฟราน โอ้โห เปิดตีเสียเปล่าเลยเนี่ยไม่ได้ยิงเลย เอ้าพลังหาย อะไรวะหน้าโดนเสียบทีเดียวหายเลย
行くぞ。行くよ。
白熱しています。いただき。
โอไปก่อนแล้วกันเรา
今だ。
power อะไรสักอย่าง เอาคินาโกะก็หาย พลังหายกันทุกตัวเลยเว้ยเฮ้ย ตัวนี้มีท่ายิง
恐怖は人から心の力を奪う。
โซราโนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยทำไมหน้าเหมือนผู้ชายจังวะ หยิบมาถูกปะเนี่ย แต่มันชื่อเหมือนผู้หญิงนะ โอเค ยิงต่อนี่นาเอก อะไรวะนะความเร็วลมมาร์กเหรอ เอาเรื่อง ไม่เข้าครับ โอเค คาโฟดี้ บัญญัติเทวะ เดี๋ยวโนริกะจะเซฟบอกไม่ เอ้า ทำไมหน้าโนริกะเป็นแบบนั้นน่ะ เอ้า <laughs> ใช่เหรอวะน่ะ รูปไม่เปลี่ยน เวนแล้ว โอ้โห หน้าโนริกะกู เป็น เอฟ ซี ท่านชินอยู่เลย โอ้โห สู้คินาโกะงั้นเหรอ สกายวอล์ก อะไรวะน่ะ <laughs> วิ่งมาเปิดตีใส่กูเฉยๆเนี่ยนะ เอเวนไทม์ เอาแล้วนะ เราจะบุกคืนแล้ว ตัวไหนมี ไม่มีเลย ชิบหายแล้ว ตัวนี้มี โอ้โห ทันไหมเนี่ย ไม่ทันด้วย ชิบหาย อุตส่าห์ปล่อยเร็วแล้วนะ คิดว่าปล่อยเร็วแล้วนะ ไม่ทัน คิดว่าอยู่แล้วว่ามันต้องเปิดมาเมื่อกี้ ไม่ได้ยิงเลย มา เปิดบ้าง เปิดใส่กูซะเหลือเกิน ทำไมหน้ามันเหมือนผู้ชายจังวะตัวเนี้ย เดี๋ยวข้างหลังเปลี่ยนออกเลย เฮ้ย ไม่มีท่ายิงสักตัวเลยเว้ย เฮ้ย อ่ะ ยูริกะ โอ้ ไอ้เหี้ย เมื่อไหร่กูจะได้ยิงเนี่ย มา โอ้โห เสือกจบเกมก่อนอีกครึ่งหลังเปลี่ยนตัวนี้ลงมาแล้วกัน ไม่รู้มีท่าอะไรบ้างหรือเปล่า ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยนะ เอาจริง อ่ะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เปลี่ยนแค่สองตัวพอนะครับ ไปไหนละจ๊ะ วงล้อ วายุ โอ้โห ส่งให้ดีๆแท้ๆเมื่อกี้ เสือกรับบอลไม่ได้อีก ไอ้ยูริกะ โอ้โห ชิบหาย ไม่ทัน มันเร็วกว่าเราอ่ะ ผู้หญิงมันวิ่งช้า วิ่งสู้ฟันแล้วนะเมื่อกี้ เหมือนจะ เหมือนสปีดต้นจะช้ากว่านะ นาโกะก็ได้วะ อย่าสะดุดสะดุด มีสะดุด เอ้า ทำไมคินาโกะใช้ท่านี้วะ ไม่ใช่โมจิเหนียวนุ่มเหรอ มาไงวะน่ะ มา เทพีแห่งความว่างเปล่า ร่างอวตารของฉัน เอ้า ติดอาวุธเฉย เทพีแห่งความว่างเปล่า ติดอาวุธ คำสั่งชุด ศูนย์เจ็ด ริวเวซะ โอ้ โดนขัดทั้งเกมเพิ่งจะได้ยิง <laughs> อะไรวะน่ะ มาถึงก็เอาเลย ไม่ชาร์จเลย ท่าประจำตัวแกแหละ ท่าเนี้ย ให้แกใช้หน่อย มา นาเอะ โอ้โห เอ็มปุ๊บมันกดปั๊บเลยอ่ะท่านผู้ชม แต่ทีมเราชนะตลอดเลยเว้ย ยังไม่แพ้เลยนะ เสียดาย รอเวลาอีก รอพลังเต็มอีก เวลาก็หมดเร็วอยู่ โอเค จัดไป โล่งๆ เราเข้าไปยิงใกล้ๆไม่ได้เลยอ่ะ โดนแคนเซิลอีกแน่ X Rush ดูดิมันเปิดมาพร้อมกันสองวงเลยเมื่อกี้ ไม่เข้าอ่ะ โอ้โห ง้างตีนแล้ว ง้างเท้าแล้วนะ จะส่งแล้วเมื่อกี้ ไปไหนล่ะ ไป ยูริกะ โอ้ เฮียต้องสู้ ไม่ยอม เพิ่งจะชาร์จเนี่ย มา ยิงเลยละกัน ลูกสองไปค่าอะไรเอ่ย อืม ดิ่งมรณะ น่าเข้านะ ดูทรงแล้ว ขณะท่านี้ยังไม่ผ่านเลย โอ้โห อะไรวะหน้า เยี่ยมมาก อันติเพิ่งเปิดหายเลย เพิ่งเปิดอย่างเดียวเลยว่ะ เปิดอีกแล้วเนี่ย ผมว่าเนี่ย เฮีย อะไรวะหน้า ยังไง ไปไหนก็ไม่รอด โดนทุกตัว เลือก เลือกเจอทีมผิดแล้ว <laughs> ไม่น่าเลือกทีมนี้เลย ไม่น่ามาเจอทีมนี้เลย เวียนจริงๆ มา ยูริกะ ยิง แต่ท่านี้เองเหรอ เข้านะ บอกเลย อ๋อ พลังมันหมดเหรอ พลังไม่พอเหรอ น่าจะพอใช้กีกันวอลอยู่นี่ ทำไมมันไม่ใช้วะ โอ้ พลังยูริกะจะหมดแล้ว เพิ่งได้ยิงนะ ใช่ไหม เพิ่งได้ยิงครั้งแรกนี่ โอ้โห อุ้ย เปลี่ยนตัวนู้นให้ดี ไม่เปลี่ยนสักที <laughs> กดสามสี่รอบ ห้ารอบเมื่อกี้ เปลี่ยนอยู่สองตัวเนี่ย มา นาเอะ โอ้ ขอเก็บพลังไว้ก่อนแล้วกัน อยากใช้นาเอะ ไปแล้ว มันหลุดไปแล้ว บอลมา แพ้ด้วย
行くぞ。
ไป นาเอะ ท่าอะไรเอ่ย ขอชมหน่อย แค่สองท่าเหรอ อ้าว แล้วเป็นท่าของฟรานนี่ น่าจะยิงประสานกันไม่ได้หรอก เอ้า ยิงได้เฉย <laughs> อ้าว แต่เจ้าของท่าใช้ความเร็วลมมาร์ค น่าจะท่าเดียวกันกับ เอ่อ นาเอะเลย นาเอะน่าจะเป็นร่างคนของฟานนี่แหละ ดูทรงแล้ว ยังไม่เข้าอีก ยูกะน่าจะพอไหวนะ บวกสาม เรื่องสามไม่ใช่บวกสาม เฮ้ย ไม่เข้าว่ะ พลังหมดแล้วยูริกะกู เวลาจะหมดแล้ว โอ้ เวน ไม่ให้กูยิงเลยเนาะ เวลาจะหมดอยู่แล้วเนี่ย หมดแล้วว่ะ หมดแล้วทีมเรา ไม่มีอะไรไปสู้แล้ว แต่ฝั่งนั้นแม่งใช้เรื่อยๆเลยเว้ย
行くぞ。行くわよ。行くぞ。
โอเค จบเกมครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูดิ ยิงไปสิบห้าครั้งแล้วนะ เข้าแค่สามลูกครับ แต่ที่จริงอะผมว่าโอกาสยิงมันจะเยอะมาก ถ้าแบบเซลสึมันไม่มีท่าป้องกันเยอะขนาดเนี้ย เยอะมากขัดเก่ง เนี่ยเสียงมันสะดุด มีคนขอเข้ามาอยู่นะว่าอยากให้อยากเห็นตอนรับรางวัลอะไรเงี้ย นี่แหละ เสียงมันสะดุดผมก็เลยไม่ได้ตัดลงนะครับ ไม่รู้เป็นไร เสียงมันสะดุดมากนะครับ ดูดิ เสียงโคตรสะดุดเลยท่านผู้ชม ถ่ายรูปแชะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทีมหญิงแกร่งสาวน้อยสุดน่ารักของเรานะครับ ไม่ค่อยสนุกอ่ะ ไม่ค่อยได้ยิง <laughs> แต่ถ้าได้ยิงบ่อยมันจะสนุกอยู่ ก็ถือว่ายิงเยอะแหละ สิบห้า ครั้งเลยนะ แต่โดนขัดนี่น่าจะเกินครึ่งไปอีกอ่ะ น่าจะโดนขัดเยอะอยู่เหมือนกัน อ่ะ ตามนี้นะครับผมขอฝากท่านผู้ชมด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับสาวน้อยทั้ง สิบหก คนนี้ด้วยนะครับ แต่มีบางตัวไม่ได้ลง มีสามคนไม่ได้ลงนะ ไม่รู้จะเปลี่ยนใคร อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ